ยิงได้เลยปุ้มปุ้ม 1,500 ขอย้ำ missile โดนเป้าหมาย missile โดนเป้าหมาย missile โดนเป้าหมายปล่อยโดนได้ เอาเริ่มกันสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ยูซ่าโพชแนลกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันกับสัตว์เอ้ยรีวิวนะฮะในตอนที่ 18 แล้ว และวันนี้เรามาไม่เหมือนเดิมครับเราอยู่กับสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำความล้ำเลิศสุดอลังการและความเท่แบบ Terminator ขอเชิญน้องๆพบกับ HST Berserker เอาละวันนี้ก็มาแปลกกันหน่อยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็ได้มารีวิวหุ่นยนต์นะฮะดูแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สัตว์นะครับแต่ก็ถือว่ามันเป็นสัตว์แล้วกันเพราะว่ารูปร่างของมันเนี่ยมันคล้ายๆกับแมงมุมนั่นเองนะฮะโดยส่วนตัวพี่คิดว่า mod นี้โคตรเจ๋งเลยคือปกตินานๆอย่างเงี้ยเราจะเห็นพวก mod ที่เป็นหุ่นยนต์จริงๆอะไรแบบนี้นะฮะส่วนมากเนี่ยจะเจอแบบว่าพวกเป็นชุดที่แบบไฮเทคมากกว่านะครับแต่ mod นี้เนี่ยแบบว่าเป็นหุ่นยนต์จริงๆเลยนะให้เราได้ไปบังคับให้ไปใช้งานมันจริงๆเลยนะครับผมเอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของเลเวลของมันก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะไปดูกันเลย เจ้า HST Berserker โอ้โห ขอดูเลเวลหน่อยฝั่งซ้ายมืออย่าเพิ่งไปสนใจนะครับอันนี้อย่าเพิ่งไปสนใจพี่จะไม่พูดถึงเลเวล1นั่นเอง นะครับโอ้โหมีเลือดอยู่ 90,000 นะครับผมแล้วก็แบกตัวนี้เนี่ยแบกน้ำหนักไป 1,300 นะฮะนอกนั้นไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ก็เป็นกระสุนที่พี่ยัดใส่ตัวมันนั่นเองก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้า HST Berserker ตัวนี้นะครับเป็น mod ที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาทำออกมาสมบูรณ์แล้วนะครับแต่ว่าหลังจากที่มีการอัปเดตใหม่นะครับผมซึ่งคืออัปเดต patch ที่ผ่านมานะครับก็คือหน้าจอใหม่หรือว่า UI ใหม่นั่นเองนะครับโดยที่ patch ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมมันได้ก่อปัญหาแล้วก็ได้สร้างปัญหาให้กับ mod นี้ครับนั่นก็คือเจ้า UI ที่มันเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับทำให้ mod นี้เนี่ยไม่สามารถหาหน้าจอเดิมของมันได้นะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะมันก็เกิดการ error คือมันไม่สามารถป้อนคำสั่งให้มันได้นะครับแล้วก็มีอีกอย่างที่ขาดหายไปเลยนะครับซึ่งพี่เสียใจมากๆเลยนะฮะอันนี้ต้องรอให้ทางผู้พัฒนา mod นี้นะครับเขาแก้ไขนะครับซึ่งก็คงใช้เวลานานนะครับเพราะว่า พี่ไปสอบถามเข้ามาแล้วนะครับเขาบอกว่ามันอาจจะใช้เวลานานเลยนะครับในการแก้ไขให้มันกลับมาสมบูรณ์นะฮะเพราะงั้นเนี่ยเราก็จะมารีวิวในส่วนของที่มันมีอยู่นี่เองที่มันสามารถเล่นได้นะครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เดี๋ยวเรามาดูตัวรอบๆของมันก่อนดีกว่านะครับแล้วค่อยมาโฟกัสทีละจุดนะครับผม โดยตัวของมันเนี่ยก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆก่อนนะครับ นี่เป็นหางเนี่ย นะครับ หลังจากที่เราดูรอบๆแล้วเนี่ยเราก็จะมองเห็นว่าลักษณะของมันเนี่ยมันคล้ายกับแมงมุมมากนะฮะจริงๆถ้ามันใส่หางได้เนี่ยดูตรงนี้นะครับมันจะเป็นหางกุดอยู่จริงๆมันสามารถต่อหางได้ซึ่งพอต่อหางเนี่ยมันจะกลายเป็นแมงป่องขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็จะเป็นป้อมปืนอยู่ข้างหลังซึ่งบอกว่าเท่มากนะครับและตรงนี้เองที่พี่บอกไปเมื่อกี้นะฮะที่มันได้รับผลกระทบจากแพทใหม่ที่อัพขึ้นมานะครับคือมันไม่สามารถใส่หางที่เป็นปืนใหญ่ของมันได้ นะครับผมเพราะมันไม่มีคำสั่งให้ใส่นั่นเองนะฮะแย่มากเลยนะครับผม เรามาดูส่วนของมือขวาของเจ้า SST Berserker กันบ้างนะครับ มือขวาของมันนะฮะหรือว่าขาขวาจะพูดไงดีเรียกว่ามือคู่ด้วยกัน นะฮะ ถูกติดเป็นปืน Gatling gun นะครับผมหรือว่าปืนกลหมุนนั่นเองนะครับผมที่เราพูดติดปากกันใช่ไหมปืนกลหมุนใช่ไหมหรือว่า Gatling gun นะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยโอ้โหดูจากปากกระบอกเนี่ยอัตราการรวมกระสุนเนี่ยน่าจะวิละกี่พันลูกเนี่ย <laughs> เดือดมากนะครับแหมแล้วก็มีนี่ฮะที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นซองกระสุนนะแบบโอ้โหขึ้นมาจากตัวของมันเลยนะครับ เจ๋งว่ะดูแล้วโคตรโหด badass เลยนะฮะส่วนของมือซ้ายของมันเนี่ยฝั่งนี้นะฮะจะเป็นปืนเขาเรียกอะไรอ่ะ cannon gun หรือเปล่าหรือว่า railgun นะครับหรือว่าปืนทำลายล้างสูงพวกเจาะเกราะอะไรทำนองนั้นนะครับจะถูกติดเข้ามาที่มือซ้ายของมันนั่นเองนะฮะตรงนี้เนี่ยก็อย่าประมาทเลยนะปืนพวกปืน railgun อะไรอย่างเงี้ยนะครับโหดร้ายมากถึงอัตราการยิงมันจะต่ำนะครับแต่ความรุนแรงของมันจะสูงมากนะครับผม พอๆกับ missile ลูกหนึ่งเลยทีเดียว นะฮะในส่วนของใต้ท้อง ฮึบเฮ้ยโอ้โหเหมือนจะเป็นส่วนของเครื่องนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเสียดายตรงหางไม่ได้แหละแม่ นี่ถ้ามีหางนะรับรอง เท่มากๆนะครับอันนี้เนี่ยหางด้วนไปนะฮะแม่รู้สึกเสียใจจริงๆเลยพูดทีไรก็ เสียใจจริงๆนะฮะ ส่วนของข้างหน้าก็ไม่มีอะไรมากนะครับเหมือนจะเป็นตาของแมงมุมเลยฮะมีลักษณะคล้ายตาของแมงมุมแล้วก็มีไฟอยู่ครับทั้งหมด8ดวงนะฮะก็ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมเหมือนกันนะฮะ จากที่พี่ไปศึกษามา mod นี้เนี่ยเวลาตอนกลางคืนนะครับ ไฟข้างหน้ามันเนี่ยมันจะเปิดออกมานะฮะแต่ตอนนี้มันเดี๋ยวเรามาลองดูตอนกลางคืนกันบ้างดีกว่าว่ามันจะทำได้ไหม ชวิงเป็นไงสั่งได้ดั่งใจนะฮะมืดแล้วนะครับมืดขนาดไหนดูเอาแล้วกันนะฮะก็เห็นไหมครับจะมีลักษณะไฟออกมานะจาก ตอนเช้าเป็นสีเขียวเนี่ยตอนกลางคืนเป็นสีฟ้าเดี๋ยวเรามาสั่งการให้มันเปิดไฟดูนะฮะ กดกลาง E ค้างนะครับผมแล้วก็เลือกมาที่ไลท์นะครับแป้งโอ้โหนี่ มีไฟจริงด้วยนี่ฮะ อ๋อเดี๋ยวเราขึ้นไปขี่มันดูดิ เฮ้ยโอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะจะมีไฟทำไมวะเนี่ย เหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย แต่ก็ถือว่าโอเคนะเท่อยู่นะครับผมดู เอาละครับก็จบลงไปเนี่ยฮะสำหรับการรีวิวในส่วนของกายภาพของมันนะฮะต่อไปนะครับเรามาดูส่วนของ combat พี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรอช่วงนี้กันมากเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันคือการถล่มระเบิดระเบ้อนั่นเองนะฮะและวันนี้เราจะไปถล่มกันที่ไหนจะไปทดสอบมันตรงไหนเดี๋ยวเราไปดู พร้อมๆกันเลยครับไปกันเลย โอ้โหเป็นไงครับน้องๆโอ้ พอขี่ไปแล้วเนี่ย เหมือนมันจะลุกขึ้นด้วยนะฮะโอ้โหดูดิเอาละเดี๋ยวลองลงมาใหม่ดิ โอ้ยดูดิดูดิดูดิโอ้ เฮ้ยโคตรเท่อะเฮ้ยเราขึ้นมาข้างบนเลยดีกว่านะฮะคงไปแถวใจหาดน่าจะโอเคอยู่นะ ว้า นี่จะสู้กับไคจูตอนท้ายนี่คงจะมันแน่นอนนะฮะแบบตัวนี้โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ ว้า เฮ้ยนี่คือการเดินปกตินะครับเดี๋ยวพี่ทำให้ดูการเดินปกติเนี่ยก็ถือว่าอืดนะมันไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่มีค่า speed นะครับผม โอ้โห เฮ้ยแล้วเหมือน มันจะติดล้ออยู่นะครับสังเกตเห็นไหมใต้เท้ามันมีล้ออยู่นะ เฮ้ยแล้วการเดินของมันเนี่ย ดูครับถ้าเราเดินเนี่ยโอ้โหมันหันตัวแบบ คือมันสามารถ เฮ้ยเหมือนหุ่นยนต์เลยอ่ะหุ่นยนต์จริงเลยอ่ะ แบบขาของมันเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้แบบ180องศานะครับผม เอาล่ะเรามากดชิปดูบ้างนะฮะโอ้โห เฮ้ย โคตรเท่อะโชว์นี้โชว์นี้โอ้โห นี่มัน Fast and Furious นี่โอ้โห โคตรเจ๋งเลยอะ มาชนต้นไม้ได้ไหม ชนต้นไม้พังได้ไหมโอ้โหชนต้นไม้พังด้วยฮะ เฮ้ย โอ้ยจ้าป่ะ ถอยเว้ย <laughs> ลงน้ำเครื่องจะพังปะเนี่ยลองเลย ว้าว เฮ้ยลงได้ว่ะ ปังปังอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนมีไฟออกโอ้โดนลุมกัดลุมกัดโอ้ยปลาบ้า มาทางนี้ กด spacebar ได้ไหม spacebar เหมือนจะไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัว C กันบ้าง นี่สังเกตนะครับ ด้านข้างของตัวมันเนี่ยมันจะมี missile ขยับออกมาเห็นไหมฮะแต่มันไม่มีอะไรออกมาเพราะว่ามันเป็น bug patch ใหม่ไม่โอ้โหเสียดายจริงๆว่ะ โอ้โหนี่ถ้า mod นี้เขาทำการแก้ไขเดี๋ยวพี่ต้องมารีวิวอีกรอบแล้วเนี่ยดูแล้วอ่ะ คือติดใจมากดูดิ มาไปข้างนู้นเลย ปุ้ง เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลอง คลิกขวากันดูบ้างนะครับ โอ้โหคุณ โอ้โหดอกละ35จะเรียกว่ารุนแรงดีไหมเนี่ยเอ้ยตรงนี้มีหุ่นยนต์อยู่ยิงมันตุ้ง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 โอ้โหโอ้โห เอาเหรอเอาดิตุ้ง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 โอ้โหเจ๋งมาก อย่าขวางอย่าขวางโอ้โหโคตรจ้าบเลย โอ้โหในส่วนของ combat เนี่ยสนุกมาก ถอยเว้ยนั่นไงเดี๋ยวไปจัดการเจ้าปีศาจนั่นเลย ยิงเร็วกันเอาละโอ้ยเหมือนจะมีการ cooldown นะครับ เอามา ลมมัน ตุ๊ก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  เฮ้ยเอ้ย โอ้ยไอ้บ้า โอ้ยเฮ้ยม้ามันเร็วว่ะเราต้องอ้อมมาฝั่งนึงโหมัน เฮ้ย ต้นไม้ ยิงไม่โดน ต้นไม้นี่เป้าหมายใหญ่มากนะครับ ทำไมมันยิงได้นิดเดียวอ่ะ อ๋อเราต้องกดย้ำๆเหรอที่เรียกว่ากดคลิกขวาค้างนะครับเราต้องกดคลิกขวาย้ำๆแล้วมันถึงจะยิงไม่หยุดโอ้โหแล้วเจ้าตัวต้นไม้นี่ต้องบอกว่าอึดมากๆอะไรเนี่ยลองคลิกซ้ายดูบ้างเป็นยังไงแล้วโอ้โหสุดยอด โอ้โห900ยิงมัน เอ้ยเยอะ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 โอ้ยมีหนอนปีศาจมาเอ้ย เอาเลยครับน้องๆฮะตอนนี้เนี่ยเราเจอกับอสูรไคจูเซอร์เบรัส3หัวนะฮะซึ่งกำลังอาละวาดอยู่ตรงนู้นนะครับและนี่ก็เป็นศึกระหว่างเยเกอร์และไคจูนะฮะที่เราจะได้รับชมกันต่อไปนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยเหมือนเจ้า HST ของเราจะมีลูกสมุนมาช่วยครับผมซึ่งลูกสมุนเหล่านี้นะครับเป็น Turret Drone หรือว่าหุ่นยนต์ป้อมปืนนั่นเองนะครับผมมีทั้งหมดเยอะมากนะครับเป็นกองทัพของเจ้า HST Berserker นะครับแต่ละตัวนี่เท่มากเลยดูดิโอ้โห ไคจูอยู่ข้างหน้าป้อมปืนพร้อม ฝั่งขวาปืนเรือกันพร้อมไหมพร้อมครับผู้การยิงได้เลยปุ้มปุ้ม 1,500 ขอย้ำ missile โดนเป้าหมาย missile โดนเป้าหมาย missile โดนเป้าหมายปล่อยโดนได้โดน turret ออกไปลุยยิงมัน เอ้ยจัดการมันจัดการมันโอ้โหเหมือนป้อมปืนเราจะเริ่มยิงนะครับตุ้ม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  ดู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 โอ้โหยิงได้28นั่นเองเหมือนมันจะติด bug ไคจูตัวนี้เริ่มติด bug แล้วเราโดนกำลังลุมยิงอยู่ครับท่านผู้การ ยิง นั่นแหละ โอ้ยเข้ามาฟูยิงยิงยิง โอ้ตายแล้วโอ้ย ถ้าเราไม่บังคับเนี่ย โอ้โห 1,500เริ่มหันมาโจมตีเราแล้วจัดการมันซะ โหมันกัดแค่400นี่ครับผมถือว่ายังรุนแรงเลยเนี่ยแล้วป้อมปืนของเราเนี่ยยิงแค่ตัวละ28นั่นเอง โหดูซิมันจะอึดขนาดไหนอารมณ์มันเอ้ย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 อย่าแล้วท่านผู้การมันโจมตีเราแล้วเราต้องถอยออกก่อน อย่าให้มันเข้ามาได้อ๋อแย่แล้วมันเข้ามาใกล้แล้วนะ ตายเหอะ โอ้โหทำไมเรายิงมันไม่เข้าเลยเนี่ยโอ้โหตายยากมากเลยฮะ สุดยอด 1,500 2 ทีโอ้ยแย่แล้ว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 โอ้ มันหนีไปแล้ว ลุยขนาดนี้ยังไม่ตายอีก เอ้ยมันมาแล้วอย่าปล่อยมันลงทะเลจัดการมันโอ้ ปิวไปนู่นนั่นแหละนั่นแหละเอ้ยโอ้ยแย่แล้วถ้ามันลงน้ำนี่เราเสียโอกาสไป ตายเหอะ เลี้ยวยิงมันกลับไปยิงมันกลับไป แล้วปล่อยมันลงน้ำได้ผู้บัญชาการต่อฐานผู้บัญชาการต่อฐานพวกเราไม่สามารถจัดการพวกมันได้ ตอนนี้เราเสียโดรนทั้งหมดแล้ว โดรนของเราเยอะมากนะครับ30 20 30 ตัวนี่ตายหมดเลย เราไม่สามารถจัดการเจ้าหมาสามหัวนี้ได้แล้วเราตามมันไว้ไม่อยู่ เราตามมันไว้ไม่อยู่แล้ว เอ้ยเอ้ย ตามมันไปโอ้โหยังเหลือเยอะเนี่ย เฮ้ย อ้าย ยิงมันกลับไปนั่นแหละมันเริ่มนิ่งแล้วท่านผู้การมันเริ่มนิ่งแล้วมันนิ่งของมันติดหินต่างหากแล้ว <laughs> ยิงไม่ตาย โอ้ อ้าวทำไมหยุดยิงกันแล้วล่ะ เฮ้ย ยิงมันนี่เฮ้ยกระสุนมันไม่มี damage ขึ้นเลยฮะ เดี๋ยวผมขอลงไปดูมันก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้าง หุ่นของเราเนี่ยคนโอ้โหเหลือ 18,000 เท่านั้นเองเนี่ยจาก 90,000 อ๋อมันตายแล้วนะครับผมเลเวล 1กันนะเนี่ยโอ้โหเจ้าไคจูตัวนี้ เหมือนมันจะตายแล้วนะครับและชัยชนะก็เป็นของเราหลังจากการสู้รบกันมาพักหนึ่งฮะแล้วเราก็ได้รับชัยชนะนะครับผมเย้ เอาละครับหลังจากจบ combat เสร็จแน่นอนนะฮะจุดต่อไปคือการให้คะแนนของเจ้า HST Berserker ตัวนี้นะครับเรามาดูว่าเครื่องจักรตัวนี้นะฮะจะได้คะแนนจาก User 4 Channel ไปที่เท่าไหร่นะครับ และคะแนนของ HCT Berserker วันนี้คือ9 เต็ม 10ครับผมเย้ ก็เหตุผลนะครับที่ตัดไป1คะแนนนะฮะก็คือ เมื่อตอนต้นนั่นเองที่พี่ได้บอกไปนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นบั๊ก patch ใหม่ของมันนั่นเองนะครับที่ไม่สามารถ เล่นได้ 100% นะครับผมจริงๆมันติดหางข้างบนได้แล้วพี่คิดว่ามันน่าจะโหดกว่านี้นะครับนะฮะซึ่งในส่วนอื่นๆเนี่ยก็จัดได้ว่าสนุกพอตัวเลยฮะในการเล่นเจ้า HCT Berserker ตัวนี้นะครับดูการ drift ของมันได้ก่อนนะฮะจริงๆ mod นี้เล่นสนุกมากเล่นมันมากเลยนะครับยังไงนะฮะก็หวังว่าทางผู้พัฒนาเขาจะพัฒนา mod นี้ให้เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็แก้บั๊กนี้ให้เสร็จนะฮะเราจะได้มาดูเจ้า HCT Berserker เนี่ยแบบ เขาเรียกอะไรอะ option แบบเต็มสูบนะครับคือมีการติดปืนใหญ่ข้างบนของมันนั่นเองนะฮะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยคงจะโหดน่าดูเลยทีเดียวนะฮะเอาไว้เดี๋ยวเรามารอวันนั้นพร้อมๆกันดีกว่านะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยยูซ่าโฟก Channel คงต้องขอลาน้องทุกคนไว้เพียงเท่านี้แหละครับเอาไว้เจอกันในสัตว์เอ้ยรีวิวใน EP หน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย